เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันจะดังกว่าลิ้นแล้วนะ
ปรบมือให้หมอเจี๊ยบหน่อยเร็ว รับเลยไปรับเลยไปรับเลยเออ
สวัสดีฮะเชิญฮะเชิญครับ
อ่า
โอ้โห
เธอรู้ตัวไหมว่าเธอกรี๊ดเจี๊ยบดังกว่าจิ๊บกรี๊ดลิศ
รู้ตัวหรือเปล่า
รู้เธอรู้ตัวไหม
สวัสดีฮะ อ๋อขอบคุณครับ
อะไรนะกอดเลยเหรอ ชิดๆหน่อยชิดๆหน่อย ชิดกว่านี้ก็แปดสยามนะครับ ได้อีกเหรอครับ เอ้ยเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะ อ่าเอาคืนเหรอครับคุณหมอเอาคืนเหรอครับผมอ๋อฝากไว้
ซื้อของของขวัญของขวัญซื้อมาฝากน้ำตาไหลได้ของขวัญด้วย
เออ อวยพรอะไร
มี
มาเอาเราเป็นคนฟังไม่ต้องใช้ไมค์หรอก
วันวันวันนี้ป่วยค่ะมาหาคุณหมอ
เอ๊ะ
วันวันนี้มาให้น้องหมอช่วยรักษาให้หน่อยวันนี้พี่ป่วย
ยังยังไม่เอาประหลอดทิ่มปากคนไข้
ก็วันนี้มา happy birthday น้องฤทธิ์นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็จบแพทย์เป็นแพทย์ที่ดีมารักษาคนไข้แล้วก็เป็นศิลปินที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจี๊ยบมากๆครับที่มาเป็นอ่าขอบคุณครับเอาปรบมือให้หมอเจี๊ยบด้วย
ยินดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้างอยากจะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาแค่นี้เหรอ
เออ
จะกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาแอบดูอยู่
อ๋อเหรอ
อ่า
โอ้ ขอบคุณฮะ ขอบคุณ ไม่คือก่อนหน้านี้ก็ได้ติดต่อพี่เจี๊ยบคือก่อนหน้านี้ที่ลิจะต้องไปเรียน เวชศาสตร์ฉุกเฉิน เวชศาสตร์ฉุกเฉินพูดภาษาอังกฤษดีกว่า emergency medicine นะฮะเออ
อ๋อ เอ บีซีหรือ
คือพูด
เอ บีซี
คือพูดไทยไม่ค่อยชัดไงแต่เนี้ย
อ๋อส่วนมากจะตกอีสานมากกว่า
ใช่ฮะ
นะครับผม
คือก็ก็ปรึกษาพี่เจี๊ยบเอ๊ะพี่จะไปที่ไหนดีเนี่ยคือถ้าเกิดลิศไปรามาอย่างเงี้ยเนี่ยพี่จะดูแลลิศไหมอะไรเงี้ย คือตอนแรกจะไปรามาจริง
บอกว่าดูแลแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้ลิศเนี่ยได้ได้ลองไปที่ญี่ปุ่นดูบ้าง
ๆเออ
เพราะมันน่าสนใจ
คือพี่บอกว่าแกชอบงานหนักหรือแกชอบงานสบาย เป็นประเด็นนี้น่าคิดมากบอกว่าถ้าชอบงานสบายไปญี่ปุ่นแต่ถ้าชอบงานหนักเนี่ยมารามามา ไปญี่ปุ่นไงฮะ คือตัดสินใจภายในสองวินาทีหลังจากนั้นเลย
ถูกต้องก็เห็นไปรีดผ้าเป็นพ่อบ้านอยู่นู่น
นะฮะ ไปรีดผ้าอยู่ที่นู่นไม่มีคนดูแลไง
แล้วหลัง
อืม
ไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยไปช่วยไปช่วยดูแล
ไปด้วยใช่ไหมเคยเคยไปอ่า elective ที่ญี่ปุ่นยังฮะ
ยังเลยเนี่ยไปก่อน
อุ้ยเชยอ่ะ นี่ไป emergency medicine ที่ญี่ปุ่นมา
สวัสดีค่ะอาจารย์ฤทธิ์
ครับไม่เป็นไรฮะ ก็ไม่อยากบอกว่าก็ก็ก็ดีฮะสนุกดีที่นู่น
ดีค่ะเป็นประสบการณ์ชีวิตใช่ไหมเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพี่ไปบ้างก็ให้พาทัวร์
แบบ เขามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะฮะ
เนี่ย
ที่นู่นมีไหมฮะที่รามามีไหมฮะ
ยังยังไม่มีอ่ะ
ไม่เชยอีกแล้ว คือที่นู่นเขามีเครื่อง ซี พี อาร์ โดยใช้โดยใช้เครื่องมือด้วยนะฮะที่นี่มีไหมฮะ
ออโต้เปาหรือเปล่า
เอาเรียกกันนะฮะ
ปรึกษาพี่ก่อนได้ปรึกษาพี่ก่อนได้
อ๋อ อ๋อ ลืมลืมไปเราก็ไม่รู้ไงลืมถามชื่อเรียกเราเห็นแต่เป็นเครื่องมือแบบปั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 บอะไรเงี้ยมีที่นี่มีไหมฮะ
มีมีมี
เอามีแล้วเหรอฮะโอ้โหนี่
มีมีใช่
Amazing มากเลยไปเห็นที่นู่นนะฮะ
โอเควันหลังเดี๋ยวมาลามาได้
อ๋อได้ครับได้ครับแต่ว่าดูแลไหมฮะ
ดูแลแน่นอนค่ะ
ขนาดนั้นเลยทีเชียวเดียว ทีเดียวเชียว
เออ
ฮะ
โดมคิดอยู่นาน
นะครับก็ จะไปแล้วเหรอไม่ทำเป็นทำเป็นชวนคุยอยากให้อยู่นาน ไม่คือช่วงนี้ก็มีเรื่องปรึกษาพี่พี่เจี๊ยบเพราะว่านี่จะจบแล้วไงต้องเลือกว่าจะแบบ <coughs> ต่ออะไรไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเลือกไม่ได้เลย
ใช่เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวก็เลือกได้เอง
รอสักพัก รอรอถึงไหน ไม่เดี๋ยวเรื่องนี้เราจะมาพูดคุยให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับทุกคนเนี่ยจะได้รับข้อมูลนี้แน่นอน นะฮะ แล้วก็ พี่มีอะไรจะพูดอีกไหมฮะ คือนี่อยู่อยู่ทั้งวัน
พี่ว่าพี่ปล่อยให้ลิศพูดดีกว่า
ทำไมอ่ะฮะ ไม่ก็นี่ไงเขาเจอกัน
ไม่ได้เจอนานคิดถึง
Seven Wonder ได้ดูหรือเปล่าฮะ Seven Wonder ถ้าไม่ดู เออทำไงอะฮะ
มีแผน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 
อ๋อ ดีวี ดี เขาขายอยู่ใช่ไหมเขายังขายใช่ไหมอ๋อยังขายอยู่ไปซื้อได้นะฮะไปหาซื้อได้นะแต่น่าจะดูหมดแล้วแหละในนี้อืมเพราะว่าเพื่อนถ่ายมือถือออกมาให้แล้วก็มาแชร์กันดู
ถูกยังขายอยู่ขายอยู่ แน่นอนแน่ พี่ก็เห็นอย่างนั้นนะลิศหน้าเบอร์เบอร์นิดนึง
ไม่ค่อยมีความ เอช ดี เท่าไหร่นะฮะ อ่ะ
ได้เลย
พูดไปเรื่อยๆนะฮะ
ได้เปื่อยได้เปื่อยได้เปื่อย
ก็ นะฮะอ๋อไม่ไม่ไม่พอไม่เอาไม่ให้
ไม่ใช่ไหมไม่พอค่ะตาคุยกันไปสิเออเออเออถ้าถ้าคุยคุยนอนหนำใจแล้วก็ขอบคุณเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะได้กลับไปทำธุระรู้เรื่องนะ
อ๋อนี่คือ นี่คือมานี่คือแวะมาคือเหมือนแบบ
ไม่ นี่ตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
อ๋อ
คือตอนแรกเนี่ย เพื่อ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 น้องฤทธิ์กับแฟนคลับน้องฤทธิ์โดยเฉพาะเลยคือตามจริงวันนี้มีถ่ายละคร แล้วขอคิวกองละครโดยเฉพาะใช่
จริงปะเนี่ย อ๋อ
นี่ความทุ่มเทของพี่นะตอนแรกเนี่ย
ขอคืนคอนคืนคิวละคร
ขอคืนคอน
คืนคิวละคร
ไม่ตอนแรกคือเนี่ยกะจะเอารถไปรับที่กองละครแล้ว
ครับ
ขนาดมอไซค์ข้าง ถ้ามาไม่ทันนี่พี่จะได้บึ่งมาเลย
เอารถไปรับที่กองละครและขนาดมอเตอร์ไซค์อีกฟาก
คิดคิดตามพี่ช้าๆนะคะอีกรอบ
อีกข้าง เอาเอาอะไรรับอะไรหลายคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดู อ่านี่มารถตู้
ถูก
แต่ว่ารถตู้มันติดใช่ไหมกลัวมาไม่ทันก็เลยให้มอไซค์อีกคัน
ถูกถูกค่ะ
ขนาดมาข้างๆในกรณีที่ไม่ทันมอไซค์อยู่ข้างๆเกือบนะ
ถูกค่ะ อ่าก็ขึ้นมาซ้อนต่อปุ๊บ Happy birthday น้องฤทธิ์อ่า
เข้าใจยัง
ถึงบางอ้อเลยทีเดียว
เออนี่นะครับขอบคุณมากที่วันนี้มาร่วมงานวันเกิดน้องฤทธิ์อย่างนี้เราถ่ายรูปคู่กันไหมอ่าให้ใครต่อใครได้อิจฉากันถ่ายภาพคู่กันจ้า อิจฉาปรบมือ ใครจิ้นใครฟินปรบมือ ใครอยากให้ลงเอยกันปรบมือ ดูหมอเจี๊ยบท่าทางลำบากใจไง ลำบากใจอ่าขอบคุณหมอเจี๊ยบมากๆครับขอบคุณครับ เออ
รักฤทธิ์รอฤทธิ์นะคะ
เออ ครับ เอาใหม่กันด้วย
ครับ สวัสดีนะ
ไปส่งสิไปส่งเออไปส่งให้ถึงที่
กลับบ้านดีๆนะฮะ
เออ
เดี๋ยวไปส่งนะฮะ
เอาไปส่งชวนกินกาแฟบนห้องด้วยเออ
ต้องต้องไปด้วยเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อเซลฟี่เซลฟี่
เออ เออเซลฟี่เออ